สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถมานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือรถ Subcompact นั่นเองนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถ Honda Jazz 1.5V ปี 2008 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าคนไหนได้คันนี้ไปครอบครองต้องมีความสุขกับการใช้งานมากๆเลยเพราะว่าใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองก็คล่องตัวสุดๆ นั่นเองและที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องยนต์ห้องโดยสารแล้วก็บอดี้รอบคันกันเลยค่ะเชิญค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ อย่างที่กิ๊บบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ในเรื่องของสติกเกอร์หรือรอย mark ต่างๆ ยังอยู่จุดเดิมเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆมอกยังอยู่ครบ ห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อยแน่นอนเพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแล service ตามระยะตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบอดี้รอบข้างแล้วก็ภายในห้องโดยสาร ในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์เก๋ๆน่ารักดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราชมด้านหลังกันเลยนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ คือกว้างมากๆแถว 2 นะคะ สามารถพับราบไปอย่างนี้ได้เลย 50-50 ได้เลยเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีกระเป๋าใบใหญ่ๆสัมภาระเยอะๆคันนี้ก็สามารถบรรจุได้สบายๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกิ๊บก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสาร Honda Jazz เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในของเขาก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ พร้อมกับรูระบายอากาศนั่นเอง เบาะผ้าที่ชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือความนิ่มของเขานะคะ คือไม่ต้องพูดถึงเลย นั่งเมื่อไหร่สบายเมื่อนั้นค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยนี่เลยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านดูสปอร์ตสปอร์ตในเรื่องของหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอสี เป็นหน้าจอแอนะล็อกหน้าจอสีแอนะล็อกค่ะ ในส่วนคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็เปิดวิทยุนะคะ อันนี้สามารถเล่นแผ่นได้อะไรได้ AM FM คือทำได้ทุกอย่างเลยสำหรับคันนี้นะคะ สร้างความบันเทิงให้กับเวลาเราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นปุ่มในเรื่องของการปรับอุณหภูมิของแอร์พัดลมนะคะ แล้วก็ทิศทางของลมนั่นเอง ปุ่มค่อนข้างใหญ่ใช้งานถนัดมือมากๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนั่นเองค่ะ จ้าเอ๋ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตอนนี้คือเราพับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะมานั่งด้านหลังหรือมีผู้โดยสารเพิ่มนะคะ ก็ดึงขึ้นมาแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ปรับสบายๆ ได้องศาที่แบบนั่งสบายๆ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งให้ดูนะ ข้างหลังนี้นะคะ ถ้าแบบตัวประมาณกิฟก็สามารถนั่งได้ 3 คนสบายๆ แต่ถ้าว่าอยากสบายจริงๆอ่ะ2คนกำลังเหมาะเลยค่ะ อันนี้ก็คือใช้งานง่ายยกง่ายนะคะ ก็คือไม่หนักจนเกินไปปุ๊บนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้า two-tone เหมือนกันนะคะ สีดำสลับเทานั่นเองนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายคันนี้ที่สภาพดีแบบนี้เพราะว่าเป็นรถมือเดียวนั่นเองนะคะ เป็นรถลูกสาวเขาใช้ ภายในก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถผู้หญิงแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยสภาพก็เลยแบบดีก็คือแบบ 100%เนี่ยให้ไปเลยค่ะ 80 เลยนะสำหรับสภาพคันนี้ค่ะ ถ้าคนไหนกำลังมองหารถ subcompact แล้วก็ไม่ควรมองข้าม Honda Jazz คันนี้นะคะ เป็นรถญี่ปุ่นรถตลาดที่ได้รับความนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะในเรื่องของการใช้รถในเมืองหรือนอกเมืองคันนี้ก็คือตอบโจทย์ค่ะ ซื้อไปรับประกันว่ามีความสุขกับการใช้รถคันนี้แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะกิฟกับ Honda Jazz ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา